เผือกร้อนตอนบ่าย เผือกร้อนตอนบ่าย
นี
เชิญ่เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
อ่า
ครูเปิ้ลครูเปิ้ล
ะ
ใช่แล้วนะคะ
ครูเปิ้ลนะคะเจ้าแห่งยอดการเต้นอะไรนะคะ
ระบำหน้าท้องค่ะ
ระบำหน้าท้องนะคะ
ระบำหน้าท้อง
ระบำหน้าท้องนี่เป็นระบำที่โด่งดังในที่ที่ไหนบ้างคะ
ค่ะ มันจริงๆเนี่ยมาจากอาหรับ ไม่ใช่อินเดียนะคะ
อาหรับ
สอนมา สิบห้า ปีทุกคนยังคิดว่ามาจากอินเดีย อันนี้ต้องขอน้อยใจ
ค่ะ
จริงๆเนี่ยมันมาจากอาหรับนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จริงๆประเทศที่ได้มีชื่อเสียงที่สุดนั่นก็คือประเทศอียิปต์
โอ้
อ๋อ
เพราะฉะนั้น
ที่ที่ที่นางสนมคลีโอพัตราเต้นกันอยู่ป้าตึงตึงป้าตึงตึงอยู่นะคะ
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้น
ตาตึงๆอย่างเงี้ยไม่น่าใช่ น่าจะอยู่บนหลังรถทัวร์อะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
ในสิ่งที่เราเต้นเมื่อสักครู่ท่าเมื่อกี้
เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เนี่ยก็คือว่ามันจะเป็นเต้นที่เป็นผู้หญิงผู้หญิง แล้วก็คนอียิปต์เนี่ยเขาจะให้เกียรติกับคนที่เต้นที่เราเรียกว่า
เออ
belly dancer เนี่ยนะคะ
belly dancer
ค่ะ
มากเลยเพราะว่าทุก wedding จะต้องมี belly dancer
อ๋อ
อ๋อ
ค่ะ
อยากรู้แอนชิลีเคยเห็น belly belly dance ยังคะ
เคยเห็นในหนังค่ะ
โอ
เนี่ยเดี๋ยววันนี้ได้เต้นจริงๆ
้
ตอนแรกจะให้พี่พีเคมาเต้นด้วย แต่แกบอกว่าช่วงนี้แกบอกว่าข้อเข่าไม่ค่อยดีแล้ว
เออ
อันนี้นี่ทั้งทั้งสามทั้งสามคนมาเต้นกับพี่เลยหมดไหม
ใช่
เต้นหมดเลย
หมดเลยเต้นไหวค่ะ
หมดเลยใช่ไหม
คือการจะเต้น
ใช่
belly dance เนี่ยมันต้องมีรูปร่างยังไงบ้างคะ
belly dance เนี่ยมันสำหรับทุกคน
อ่า
ทุกเพศทุกวัย
ค่ะ
คุณครูที่สอนเนี่ยจริงๆผู้ชายก็มีนะเก่งด้วย
อ๋อ
อ๋อ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราเต้น belly dance เนี่ยส่วนใหญ่เราเต้นให้ตัวเอง
โอ้เหรอคะ
ใช่ค่ะในความเป็นจริงคือมันเป็นตัวที่ empower ผู้หญิงมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ย
โอ้
สิ่งที่พี่ชอบก็คือว่าเวลาเราไปดูเนี่ยคนเต้นเขา happy happy อ่ะแล้วเราก็
อ๋อมันคือมาจากข้างในเรียวของเราเลย
มันมาจากข้างใน
ค่ะ
แล้วมันไม่เกี่ยวเลยว่าจะต้องหุ่นอะไรหน้าตายังไงผิวพรรณยังไงอะไรไม่เกี่ยวทั้ง
อ๋อ อารมณ์ถึงอย่างเดียว
ใช่แล้วแต่ว่าแต่มันต้องเรียนด้วยนะคะต้องเรียนเพราะว่าอันเนี้ยเป็นการที่จะต้องฝึกก่อนเวลาเต้น
นี่ อ๋อ
belly dance เนี่ยอันดับหนึ่งก็คือเราจะต้องฝึก isolation เดี๋ยวเริ่มเลยไหม
เอาเลย
ได้เลยค่ะ
อ่ะมาเลยค่ะ
เอาเลยนะ isolation เนี่ยก็คือ
isolation คืออะไรคะครู
เราจะต้องแยกสัดส่วนของร่างกายแต่ละส่วนออกจากกันเช่นเอาตรงช่วงหน้าอกก่อนเนอะ
ค่ะ อ่า
เราก็จะไปข้างๆข้างๆทีละข้างอย่างนี้
ค่ะ
อ่า
อ่าเราก็จะปีนสะโพกนะคะเราก็ต้องไปข้างๆเหมือนกันสลับกันเห็นไหมคะ
โอ้โหสะโพกยากแล้วค่ะครูขา
อูสะโพกเลี้ยงได้ครูขา
นะ
ยันล่อนเก่งอะครู
หลังจากนั้นเราจะเริ่มเป็นวงกลม
ผัวหรือท้องคะเอ้ยไม่ใช่ผัว
เออเออหน้าอกค่ะหน้าอก
อ๋อหน้าอกอุ้ยอันนี้เริ่มยาก
หน้าอกเป็นวงกลม นะเห็นไหมสวยงามสวยงาม
เริ่ม
ทำไม
yes
ยากอยู่นะคะ
คนที่ทำได้คือแอนคนเดียวอะ
แอนได้ไหมอะ
แอนได้ได้ได้อยู่ได้
ได้อยู่ค่ะ
เออ
อยู่สะโพกหน่อยเป็นวงกลมเช่นเดียวกัน
สะโพกวงกลมได้กับครูวงกลมโอ้สบายครู
สะโพกนี่พี่ก้องเขาถนัดค่ะเป็นวงกลม
อ่าอันนี้เราเรียกว่า isolation
อ่า
โอเคหลังจากนั้นเราก็จะมี
ค่ะ
step ด้วย step ง่ายๆนะคะขวาแล้ว
ค่ะ
tap แล้วซ้ายแล้ว tap ไปเรื่อยๆแบบนี้ขวาแล้ว tap เราเอามือขึ้นมาแบบนี้ก่อนโอเคแล้วเปลี่ยนมือกันนะคะตามพี่นะคะไปเห็นไหม
อุ้ยพอเราเปลี่ยนมือขาไม่ไป้เร็ว
เริ่มแล
ครูขาครูทำไมหนูเหมือนเซิร์งนะคะครู
เอามันอันนี้
ครูค่ะถ้าเป็นอย่างนี้หนูโอเคเลย
คือ belly dance จริงๆมันเป็น folk dance นะคะ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นน่ะการที่มันเป็น folk dance เนี่ยมันจะมีอะไรที่มันเหมือนเหมือนกันทั้งทั่วโลก
อ๋อ I I know
โอเคแต่ว่าเราจะใช้สะโพกเป็นหลักเพราะฉะนั้นเราจะทำอีกท่าหนึ่งเราจะเรียกว่า shimmy
ชิมมี่
ค่ะ
นะ shimmy คือการที่ทำแบบนี้ ย่อเข่าขวาซ้ายขวาซ้ายแล้วเราก็จะทำเร็วขึ้นเราเอาตรงหน้าอกหน่อยไอ้ตรงหัวไหล่
ค่ะ
อืม
เอามือวางนี้สวยๆแล้วเราก็เริ่ม shake นิดนึง
อืม
แล้วเวลาเต้นเนี่ยเราก็จะเอาทั้งหมดเนี่ยมารวมกัน
อ่า
เพราะฉะนั้นนะเดี๋ยวเราจะเริ่มนะคะลองตามพี่ก่อนเอามือขึ้นมาสวยๆเพราะมันจะต้องยืนให้เป็นสง่าแล้วก็ออกมาโอเคเอามาอีกทีนึงนะคะยกมือขึ้น
อ่า
ดีแล้วก็ลงมาอันนี้ได้เนอะง่ายเนอะ
อ่า ง่ายอันนี้ง่ายครู
อ่ะมือขวาขึ้นไปข้างบนใช่แล้วก็มือซ้ายไปข้างบนซิสลับกัน
อันนี้เหมือนสมัยก่อนหนูเรียน โอ้อันนี้ก็สบาย
โอเคเอามือขึ้นใหม
เอามือ่ขึ้นมาอ๋อ
โอเคมือขวามาอยู่ที่หลังศีรษะหลังผมแบบนี้นะคะมือซ้ายวางไว้ด้านข้างแล้วเราจะเริ่มวนสะโพกเป็นวงกลม
เออ โอ้
ตอนนี้เราวงกลม
เกรงมากเลยค่ะ
วงกลมของเราเนี่ยมีสองวงกลมใช่ไหมคะจากข้างหลังมาข้างหน้าถูกไหมเราก็จะทำจากข้างหน้าไปข้างหลังก็ได้เห็นไหมคะมันมีได้หลายวิธี
อ๋อ
คราวนี้เราจะทำแค่เอาสะโพกขึ้นแล้วก็ลงขึ้นแล้วก็ลง ไหวไหมไหวไหม
ไม่ไหวอ่ะ
โอ้ครู ยากนะเนี่ย
ใช่
แอนแอน
อันนี้ เหนื่อย
รู้สึกไงบ้าง
เหงื่อแตกเลยค่ะเห็นไหม
เหงื่อแตกเลย
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งจริงๆเนี่ยมันเป็นท่าที่มันไม่ได้ว่าสำหรับแบบง่ายมากแต่วันนี้เนี่ย
ครูตรงไหน เออ
ค่ะ
มันมีเวลาไม่เยอะเราก็จะต้องเอามาโชว์ให้หมด
อืม
ครูการเต้นอย่างนี้มันช่วยเรื่องเกี่ยวกับการลดน้ำหนักตรงไหนบ้าง
เมื่อกี้นี่หมดไปหลายแคลอรี่อยู่นะคะ
โอ้โหเยอะเหมือนกันเนาะเออ
จริงๆเออแป๊บเดียวคือเหนื่อยเหมือนกันนะคะ
ใช่ไหมคะคือทุกคนเนี่ยคิดว่าเต้น
เออ
belly dance เนี่ยอาจจะไม่ได้ burn เยอะแต่จริงๆถ้าเต้นให้ถูกเนี่ยทั้งชั่วโมงนี่ burn นี้หมดเลยคืนนี้รับรองเลยนอนหลับสบายถ้าออกกำลังอย่างนี้ใช่
หลับสบาย
แต่แต่สนุกเนาะ
เพราะว่า สนุกไหม
หนุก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 
อีกอย่างหนึ่งที่ดีเนี่ยคืออะไรรู้ไหมคะพอเราเรียนไปเรื่อยๆเนี่ย
ค่ะ
ความจำเราจะดีขึ้นเพราะว่าเราจะต้องเรียนแล้วเราต้องจำท่า
โอ
อ่า
้ แอนเป็นบ้างแอน ครั้งแรก
เคยเรียนอะไรแบบนี้ไหมคะ
ไม่ค่ะ
<laughs> ยัง ยังเหนื่อยอยู่
skill skill การเต้นของแอนเป็นยังไงบ้าง
ไม่มีค่ะ
ไม่มี
ไม่มีค่ะ
ถนัดสายกีฬาไม่อาจจะไม่ค่อยถนัดเต้น
ใช่ค่ะเต้นเต้นไม่ได้
กีฬา
มันมันแข็งแข็งมันไม่
อืม
smooth
แต่คนที่เก่งกีฬาเป็นพื้นฐานอยู่แล้วเนี่ยมาต่อเชื่อมเต้นเนี่ยค่อนข้างง่ายเพราะว่าเขาจะมี
อืม
sense ของเรื่อง body coordination ก็คือ
อืม
เรื่องของการที่แบบสมองเราจะสั่งขามืออะไรเงี้ยให้ทำอะไรพร้อมๆกันจะ pick up ง่ายมากค่ะอันนี้รับรอง
อืม ครูขาถ้าเกิดพวกเราสนใจจะไปเรียนครูเรียนที่ไหนคะ
โรงเรียนชื่อrumPUREEค่ะ
ลำบุรี
ใช่ค่ะมีสองสาขาอยู่ที่สามย่านมิตรทาวน์แล้วก็ที่อโศก
มีคลาสมันไปทีเรียนที่กี่ชั่วโมงจารย์ครู
มีคลาสทุกวันประมาณสัก ห้าหก คลาสแล้วก็มีทั้งหมดสามสตูดิโอก็วันหนึ่งประมาณสิบห้าคลาสอยากเรียนอะไรเลือกเรียนได้เลยค่ะ
โอ้โ
มีแต่
แล้วก็
ห
เต้นเอ่อ belly dance หรือว่ามีเต้นอย่างอื่นด้วยคะ
มี มีเต้นทั้งหมดประมาณสิบห้าประเภทฮิปฮอปเคป๊อป
มีมี มีผู้ชายสอนไหม ครู
pole dance มีค่ะ
ขอบคุณครูนะคะครู
ขอบคุณคุณครู
ขอบคุณ
เปิ้ลนะ
ด้วยนะค
ค่ะ
คะจากลำ
ขอบคุณ
ะ
บุรีลำบุรี
ค่ะขอบคุณค่ะ
ไปเรียนได้เลย อุ้ยมี
อุ้ย
Drop
มาแล้วมาแล้ว
เป็นไง
ดอก
โอ้โห
เออพี่พีเคเขาเต้นได้นะเพราะเขาเคยออกเทป
เออ
เขาเคยออกเทปเต้นกับหนุ่มๆอะที่แบบว่าทำเป็น act อะแล้วก็โยกนิดหนึ่งนิดหนึ่ง
อันนี้เต้นอะไร
อันนี้เต้น belly dance
belly dance
belly dance
อาร์ แอนด์ บี Belly Dance สะกดคนละอย่างกันเลย
อ่
คุณก็ได้คุณ
จ้ะ
า
ก็ได้เหมือนกัน
นี่ก็แอนบี
เขาเคยเต้นซาลซ่ากับพี่
อ่าโชว์
อ้าวจำไม่ได้อีกแล้ว
อ๋อ
โชว์สักหนึ่ง
ฮะ
step
ที่งานที่งานซาลซ่าประกว่ดใช่ไหม
ใช ใช่จำพี่ได้ไหม
จำได้อ๋อถึงว่าตอนแรกเห็นหน้าจำไม่ได้แต่พอเห็นสะโพกแล้วจำได้เลย
อุ้ยตายอย่าอุ้ยตายอย่า
โอ้ อ่ะไปคุยกันต่อดีกว่าไปน้องแอนไปคุยพี่พีเคต่อดีกว่าไปค่ะลูกไป
ไปค่ะไปค่ะ ขอบคุณคุณครู
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณครูค่ะ
ด้วยนะคะ
นะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ไปค่ะ
อ่ะ
ขอบคุณ
เผือกร้อนตอนบ่าย เผือกร้อนตอนบ่าย